ก็วันหนึ่งหนูพี่ก็ต้องเลือกหนูใช่ไหม
อะไร
แล้วมานั่งอะไรกับน้องหนูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปี
เขาบอกว่าเขาชอบหนูมานานแล้วตั้งแต่ที่พี่เจนร้องเพลงอะแล้วเขาบอกว่าอยากมีอะไรด้วยเมื่อกี้นะหนูก็เลยถ้าพี่เจนไม่เข้ามานะเขาน่าจะเอาหนูแล้วเมื่อกี้นะจริงเมื่อกี้นะ
จะเอาเลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาจะแล้วพี่โน้ตเขากด
นั้นบีมาเคลียร์กับพี่ตรงนี้เลย
เมื่อกี้เขากดคอหนู แล้วเขาจะหนู
อืม
ได้บีพูด
แล้ว
อ่ะ
ดี
เอาอย่างนี้ดีกว่า บีจะยังไง เอาพูดเลยบีจะยังไง
แล้วพี่จะยังไง สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับเราสองคนจากช่องแอ๊คสะเด็ด CHANNEL
แล้วก็วิชู Channel เอ้
เออ
ย
ไม่เป็นไร
เออ เป็นไรอ่ะ
เอาก็เปิดคลิปไงมัน
อ๋อ
อ๋อ
ต้องคึกๆหน่อย
ทุกคน วันนี้นะคะเราก็ให้พี่เจนเนี่ยมาเปิดคลิปกับเรา เพราะว่า
อ่ะ
วันนี้เราอยากแกล้งพี่นาได้ไหม
ได้ดิ
โน้ตบอกขอดิบอกดิ
ใครเป็นคุณหนูเป็นคนคิด
อ๋อเหรอ
เอายังไง
คือหนูอะอยากแกล้งพี่นาแบบว่าหนูอะอยากสารภาพรักว่าหนูอะชอบเขา
อ๋อ
เออ
โอ้โห
ไม่เขาอยู่ที่ห้องใช่ไหม
อยู่ที่ห้อง
เออ ก็คือแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวพอเราไปที่ห้องปุ๊บ เดี๋ยวจะให้พี่เจนอะลงไปเอาของข้างล่างที่ล็อบบี้ที่รถอะไรอย่างเงี้ย
เออไปล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็จะแบบสารภาพรักกับพี่น
อ๋อ
เหมือนว่าทิ้งวินาไว้คนเดียวในห้องอ่ะ
า เออ
แล้วก็ให้เจนอะไป
อ๋อ
แล้วพอพี่เข้ามาใช่ไหม พอพี่เห็นพี่ก็แบบใส่เลย
อ่า โอเค
ใส่เลยนี่ไม่ใช่กระทืบกูนะ
แล้วให้แบบ
กระทืบพี่นุชเหรอ
อะอะไรอ่ะ
อะไร
แล้วก็ให้แบบเจนไปแอบไปตั้งกล้องไว้ก่อนอะไร
เออ
เออใช่
อย่างเงี้ย
ก็เหมือนให้พี่เจนอะไปไปเซ็ตกล้องห้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อืม
ก็อยากรู้ว่าพี่นาจะชอบบีไหมอะไรแต่บีชอบพี่นานะ เออหยอก โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe คลิปนี้ด้วย
คลิป คลิปนี้เดือดไหม
เดือดแน่นอน
เหมือนอารมณ์แบบจะตบแยกพี่นากันอ่ะ
อ่า
นี่
เดี๋ยวก่อนเลยบอกเลย EP เนี้ย ถ้าแบบว่าใครดราม่าหนูขออภัยไว้ตรงนี้ก่อน
เออ เออ
เพราะว่า EP เนี้ยก็คือเราสามคนน่ะ จะมาแกล้งพี่นา
รวมหัวกัน เออ
ลงหัวกันแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวมาดู
อ่ะ
เอาหนักเลยนะ
คลิปเออ
มา ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนเนี้ยเจนอะตั้งกล้องไว้แล้วสองตัวตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นตอนเนี้ยพี่นาเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวรอพี่นาออกมาแล้วก็เดี๋ยวรอน้องบีเดินเข้ามาโอเค
A few moments later.
พี่รักออกมายังฉี่หรือขี้เนี่ยเอาดีๆ
ๆโอ้โห เข้าซ่วมนิดๆหน่อยๆ แป๊บๆ นี่ต้องถามแล้ว
ยังไม่ได้เช็ดหน้าเลย
เอาแล้วอยู่ไหนอะน้ำยาเอ้ยที่เช็ดหน้า
หมดแล้ว
ก็ไปซื้อมาเมื่อกี้ไง
หมดแล้ว
อยู่ในรถนะสิ
ใช้หมดแล้วให้ไอซ์ไปด้วย
เอา
ก็นอนอย่างเงี้ยแหละ ตื่นมาก็สวยเลย ดูแล
ดูเน็ตเฉยๆ
แอบส่องใครหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวหนูลงไปหาที่เช็ดหน้าก่อน
ก็ที่พี่บอกไงว่าซื้ออยู่ในรถไง
ก็เดี๋ยวไปหาที่เช็ดหน้าก่อนไง เพราะว่าเดี๋ยวลองไปดูก่อนไงเผื่อมันเหลืออยู่ครึ่งขวดเพราะว่าหนูให้ไอซ์ไปแล้ว
A few moments later.
จะบอกอะไรพี่ว่าเมื่อกี้หนูบอกแล้วว่าเบลที่เช็ดหน้าคิดสิ่งเบลคิดสิ่ง
อ๋อ
จะบอกว่าอะไร
เออแบบว่าอ่อยเลยแล้วก็แบบสารภาพรัก เลยอะไรเงี้ยอย่าหลุดขำนะโอเคนี่
ได้แล้วเหรอ
พี่
ไปเดินไปเร็วจัง
พี่เจนไปเหรอ
อุ้ย มาทำอะไรคะ เจมไม่อยู่จ้า
ไปไหน
ไปเอาของหนู
แล้วพี่ไม่ไปหน้าห้องหนูเหรอ
ไปทำไม กินจะเสร็จแล้ว เป็นป่วงหรือเปล่าเนี่ยเมาเหรอ
ไม่ใช่ อืมพี่นา
ว่า
มีอะไรจะคุย
ไม่กินแล้ว กินเหล้าไม่กินแล้ว
ไม่ใช่ มีอะไรจะคุยด้วย
พอแล้ว ว่าเป็นไรทะเลาะกันกับโน้ตเหรอ
พี่เจนไม่อยู่เอาจริงหนูก็อยากจะบอกว่า พี่จะโกรธไหมถ้าหนูพูดอะ
อ้าวด่า จะด่าพี่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมเป็นไรไหนพูด
หนูชอบพี่ หนูชอบพี่ หนูชอบพี่
โอ้ไอ้บ้า จะมาพูดอะไรหยอกพี่เนี่ย
ไม่ใช่ หนูชอบพี่จริง
โรคจิตปะเนี่ย ไม่ได้
ๆ ทำไมอ่ะ
ก็พี่มีแฟนแล้วตัวเองก็มีแฟนแล้ว
ก็ชอบแบบชอบแบบ
ไม่ใช่แล้วเนี่ยบีต้องเมาหรือบีต้องเป็นอะไรแน่เลย
ไม่ได้เมาแต่คือชอบชอบพี่นาจริง ๆ ชอบแบบ
เพราะ
ชอบอะชอบที่พี่นาเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบหนูก็เลยแบบเออเห็นพี่เจนออกไปหนูก็เลยมาคุยกับพี่นาว่าเราได้ไหมี
บ้า ไอ้บ ไม่ได้
ทำไมอะ
ดูสิรอยยิ้มเขินหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่ได้หนูมาบ้าหรือเปล่าหนูเป็นพี่น้องกัน เราเป็นพี่น้องกันโน้ตมันก็เป็นน้องพี่
แต่หนูชอบพี่มาก
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้บีแกไม่สบายแน่เลยพี่ว่า
ๆแล้วพี่ไม่ชอบหนูบ้างเหรอ
มันเป็นน้องชอบกันเราสนิทกันเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกั่น
ไม่ใช หนูก็รู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่แบบ
เดี๋ยวพี่เจนมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่ได้
ไม่มี เพราะว่าเขาลงไปเอาข้างล่างไงแล้ว
ไม่ได้
เราอยู่ตรงชั้นแปดก่อนเขาจะขึ้นมาหนูก็คือมาสารภาพตรงๆเลยว่าหนูชอบพี่นา
ไม่ได้แล้วโน้ตอยู่ไหนก่อน
อยู่ห้องนู้น
หนูทำไปทั่วเลยไม่ได้
ชอบจริงๆชอบแบบ เออพี่มีพี่เจนก็ได้หนูมีพี่โน้ตแต่ว่าเราชอบกันเวลาเรามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
ถ้าเราเข้าไปแล้วใส่อะ
ตอนนี้รอให้แบบว่า
ยังไงก่อน
ไอ้บีมันบิ้วก่อน
อ๋อ บิวลงไม่นาก่อน
เออแบบว่าจังหวะแบบพี่นาแบบเคลิ้มเคลิมอะไรเงี้ย
อ่า
ค่อยเข้าไปเลย
อ่ารอฟังกัน
ไอ้บีพี่ว่าบีไม่ได้แล้วแหละไม่ใช่แล้วเนี่ยบีไม่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องไม่ใช่อย่างนี
แบบไม่อยู่ๆความรู้สึกหนูก็แบบชอบชอบอย่างเงี้ย
้ มันไม่ใช่เนี่ยไอ้บีมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่ได้บีเราจะคบกันยาวๆ
ไม่ใช
เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
่คือเขาไม่ต้องรู้ไงแต่เรารู้กันสองคนน่ะ
ไม่ได้ มันก็จะแบบแปลกๆแล้วว่า
แล้วพี่แล้วแล้วพี่ไม่ชอบหนูเหรอ
น้องหนูเป็นน้องรักกันรักใคร่กันแบบน้อ
ไม่ก็หนูก็อยากให้พี่รักหนูในแบบที่หนูไม่ได้เป็นน้องได้ไหม
ง มานี่มามานั่งนี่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 
หนูอยาก
มาพูดกันให้เข้าใจ
หนูก็ชอบ พี่
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
โน้ตอีกอะไรอีกมันไม่เหมาะสม
ไม่ก็เราไม่ต้องให้เขารู้พี่ก็ไม่ต้องบอกพี่เจนหนูก็ไม่บอกพี่โน้ตแต่คือว่าเวลากินเหล้ากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเวลาเจอกันก็คือ
อืม
เรารู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะให้มันทำตาแบบปิ้ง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 อย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
เขาไม่รู้หรอกเพราะเราเป็นพี่น้องกันไงแต่คือเรารู้กันสองคนว่าเฮ้ยพี่กูกูรักมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ดีบี มันไม่ดี
ดี
มันจะดียังไงล่ะ
เขาไม่รู้หรอก
มันจะอีลุงตุงนางกันไปหมดไม่ได้
ก็เขาไม่รู้ยังไงมันก็เก็บความลับได้
แล้วถ้าวันหนึ่งรู้ล่ะ ตุงนางกันไปหมดไม่ได้ แล้วถ้าวันหนึ่งรู้ล่ะ
ก็วันหนึ่งรู้พี่ก็ต้องเลือกหนูใช่ไหม
อะไร
แล้วมานั่งอะไรกับน้องหนูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร บีมันมาเฉยๆ
ก็รู้แล้วไหมเฉยแต่พี่มานั่งอะไรกับน้องหนูล่ะ
อ่ะแล้วหนูเข้ามาหนูไม่เห็นเคาะประตูล่ะ
ก็ไม่อยากเคาะไง ก็เดินเปิดเข้ามาเลยทำไมอะ
เบา
เบาๆทำไมทำไมล่ะก็ให้ข้างห้องเขาได้ยินไปเลยทั้งตึกไปเลย
ๆน้อง น้องมันมาหาเฉยๆว่าพี่เจนไปไหน
แล้วพี่ก็ลงมาสิจะเอายังไง
เอ้า ก็พี่ก็นั่งอยู่นี่น้องมา
แล้วพี่มายุ่งอะไรกับน้องหนู
ไม่ได้ยุ่ง ก็พี่ก็บอกพี่เจน
หนูเห็นอยู่พี่เอายุ่ง พี่เอามือจับขาน้องหนูอยู่
ไม่ใช่ก็เรียกน้องมานั่ง
จะไม่ใช่ได้ยังไง เอาลงมาจะเอายังไง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาพี่จะเอายังไง อันนี้ก็น้องหนู
ไม่ได้ ก็น้อง
ก็เขาเขาบอกว่าเขาชอบหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เมื่อกี้หนูเข้ามาเอาของใช่ไหมพอพี่เจนลงมาใช่ไหมหนูก็เลยจะมายืมตลับคอนแทค
อ่ะ
แล้วพอหนูเดินเข้ามาบอกบีมานั่งตรงนี้หน่อย แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบหนู แต่ว่าไม่ต้องบอกพี่เจนกับพี่โน้ต
เดี๋ยวพี่
เอาเจอยังไง
เมื่อกี้พี่เข้ามาหาพี่เด้อ
ไม่ใช่พี่นาบอกว่าบีมาตรงนี้
หนูไม่เชื่อคำพูดพี่
เอ้า
หนูเชื่อคำพูดไอบี
ก็พี่นอนอยู่นี่เฉยๆแล้วบีเข้ามาบีก็บอกว่า เออหนู
มันไม่ได้ ไอบีมันเป็นผู้หญิง อยู่ดีมันจะมาอ่อยพี่ไม่ได้ ถ้าพี่ไม่ไม่ไอ้นี่มันก่อนนะ
ก็เขาบอกว่า
พี่ทำอะไรน้องก่อน พี่จับน้องหรือเปล่า พี่เรียกน้องหรือเปล่า
ไม่ได้จับบีก็บอกพี่เจนว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้บีพูดบีแกล้ง
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ไม่ใช่พี่จับ
บีพูดแกล้งหรือเปล่าบอก
พี่จะเอายังไง
ไม่ใช่ เมื่อกี้พี่นาบอกว่าบีมาตรงนี้สิอย่างเงี้ยหนูก็เลยมา
อ่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริง ๆ
แล้วพี่จะให้หนูเชื่อพี่ได้ไง ก็หนูอะรู้จักน้องมาก่อนนะ
แต่พี่ก็ไม่ได้อะไรบีบอกพี่เจนดิ
พี่เข้าใจไหมว่าหนูเสียความรู้สึกนะ เพราะว่าหนูอะคบกับน้องมาก่อนแล้วมาคบกับพี่แล้วหนูเอาพี่มารู้จักกับน้องอะพี่จะเอายังไง
ก็พี่บอกว่าพี่ชอบหนู
พี่ไม่ได้พูดบีอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยว
ไม่พี่
พี่
พี่ทะเลาะ
ไปเรียกไปเรียก
พี่แก่
กัน
พี่โน้ตมาก็ได้
แล้วพี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ แก่พี่จะบ้าไปทั่วไม่ได้นะ
พี่โน้ตมาไหม
หนูรับกรรมคนเดียวแทนได้ แต่ว่าพี่จะไปมั่วคนอื่นไม่ได้
เออ
ถ้าพี่จะไปมั่วคนอื่นนะพี่ไปมั่วไกลๆได้แต่พี่จะมาตรงนี้ไม่ได้นี่มันคนใกล้ชิดหนู
พี่ไม่ได้อะไรเลยบีเขา
มันจะไม่อะไรไม่ได้
บีเข้ามาแล้วบีก็มาพูด
มันไม่ได้ มันอะมันจะพูดอะไร
เดี๋ยว เรียกพี่โน้ตมา
หนูยืนฟังรอ
พี่นนท์ก็
ขอโทษนะ
พี่โน้ต
ก็ได้
หนูยืนฟังตั้งนานแล้ว
พี่โน้ต
หนูยืนอยู่หน้าประตูหนูยืนฟังตั้งนานแล้ว
โน้ตอยู่ไหนล่ะเออ
หนูไปตัก
อะไรเนี่ย เจนมันไม่ใช่
หนูยืนฟังตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หน้าประตูแล้ว หนูยืนฟังตั้งนานแล้ว
ไม่เมื่อกี้
หนูยืนฟังนานแล้วเนี่ยเอาพี่จะยังไง
เมื่อกี้หนู เมื่อกี้นี้หนูเมาตลับคอนแทคเลนส์ใช่ป่ะที่ที่หนูบอกว่าหนูเคืองตา แล้วพี่เจนลงไปพอดี แล้วพี่เจนบอกว่าให้เข้ามาในห้อง
อืม
แล้วอยู่พี่นามานั่งตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบหนู
ไม่ใช่โน้ตพี่ไม่ใช่อย่างนั้นโน้ตก็รู้จักพี่บีมันเดินมา แล้วมันก็บอกว่าพี่หนูหนูชอบ
อืม
ไม่ใช
พี่พี่ก็
่
ไม่ได้พี่ก็พูดกับบีไม่ได้ดิ
ไม่ใช่
พี่เจนก็เป็นพี่พี่ก็เป็นพี่หน
โน้ต เขาหนูหนูยืนตรงนั้นใช่ไหมแล้วเขาบีมานี่หนูก็นั่งตรงนี้
ู
แล้วเขาก็ดึงหนูไปนั่งตรงนั้น
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
แล้วพี่เจนเข้ามาเห็น
บีจะมาบีก็พูดจริง ๆ บีบีอย่าทำงี้เดี๋ยวพี่ทะเลาะกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทะเลาะกับโน้ตอีก
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอยากมีอะไรด้วยกับหนู
นั่นไปใหญ่เลยเถิดแล้วเนี่ยไม่ใช
แล้วหนูก็เลยบอกว่า ไม่หนูก็เลยบอกว่า
่
พี่แล้วพี่เจนกับพี่โรสจะว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วหนูชอบผู้ชายเขาบอกว่า พี่ไม่ติดอะไรหรอกก็คือแบบเวลามากินด้วยกันแต่พี่แบบแต่
บีเอาดีๆอย่าทำอย่างนี้
พี่นาเมาเปล่าพี่กินเหล้ามาปะเนี่ย
ไม่แต่พี่ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้เมา
อ่ะเมาเหรอ ฮะ
พี่ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยโน้ตจริง ๆ
ไม่หนูรู้สึก
เจมพี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเล
แล้วพี่ทำอย่างนี้กับกับน้องหนูไม่ได้นะ
ย พี่ไม่ได้พูดบี
พี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ หนูไม่โอเคนะ
บีพูดดีๆบีอย่าแบบบีแกล้งพวกนี้ใช่ไหมหรือยังไง
พี่เข้าใจปะ
พี่เมาพี่เมาพี่ก็บอกเลยว่าเมา
พี่ไม่ได้เมาพี่ไม่ได้พูดบี
อ่ะ
เขาบอกว่าเขาชอบหนูมานานแล้วตั้งแต่ที่พี่เจนร้องเพลงอะแล้วเขาบอกว่าอยากมีอะไรด้วยเมื่อกี้นะ
เฮ้ย
หนูก็เลยพี่เจนเข้ามาพอดีไม่
โน้ตจริงสาบาน
ถ้าถ้าพี่เจนไม่เข้ามานะเขาน่าจะเอาหนูแล้วเมื่อกี้นะ
สาบานเออไม่ใช่สาบาน
จะเอาเลยเหรอ
จริงเมื่อกี้นะ
จะเอาเลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาจะหนูแล้วพี่โน้ตแต่ว่าหนูออกไปไม่ได้ไงเขาดึงหนูไว้
ไม่โน้ตพี่ ไม่ได้เมา พี่ไม่ได้บีพูดดีๆอย่างนี้เดี๋ยวมันจะโกรธกัน
นอกจากทำบัตรทำบัตรคนแก่แล้วต้องพาทำบัตรไปทำบัตรคนพิการด้วยนะเนี่ย
ทำไมอีก
ตัดนิ้วค่ะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยเขาจะแย่หนูจริง ๆ พี่แต่ว่าหนูก็กลัวไงแต่คือแบบหนูปฏิเสธไม่ได้ไง
เอายังไงอะแก่แล้วยังไม่เจียมอีกเหรอ จะเอายังไง
ไม่ได้เอายังไงบี
จะเลิกเลยไหม
ไม่ได้เลิกพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ไม่ควรเป็นอย่างนี้
พี่นาพูดตรงๆเลยพี่เพราะว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้ว
มันพี่ก็พูดตรงแล้วเนาะพี่ก็บอกว่าเออบีก็มานั่งเนี่ยแล้วบีเข้ามา
อ่ะ
ไม่เมื่อ
เอ้า
นั้นบีบี
พี่เมื่อกี้นี้เขากด
นั้นบีมาเคลียร์กับพี่ตรงนี้เลย
เมื่อกี้เขากดคอหนู แล้วเขาจะหนู
อืม
ใช่บีพูด
แล้ว
อ่ะ
ดี
อ่ะนั้นบีมาเคลียร์กับพี่ตรงนี้เลยดีกว่า
ไม่แต่หนูไม่ได้มีอะไรเขาอะมี
เอออ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า บีจะยังไง เอาพูดเลยบีจะยังไง
แล้วพี่จะยังไง
อ่ะปล่อยให้จูบอ่ะเอาแก่ขนาดเนี้ย
ๆเฮ้ยเดี๋ยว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 
ปล่อยให้จูบอ่ะ ใครแพ้เอาไปเลย อ่ะเอายังไง
เฮ้ย
อ่ะหนึ่งสองสามโชะ
พี่
แล้วยังจะเป่ากัน
ชะโชะเพโชะชะโชะเพเพเฮ
แล้วยังจะเป่ากัน
ตะเทตะ
ฮะเฮชะโชะ
จะเทเท
ตึง
โชะโชะ
เอออ้าวอ้าว
จะ
โชะโชะเท
อ้าวเอออ้าว
ตึงจะตึงจะจะตึงจะจะตึงจะตึงจะตึงจะ
เทเทเทเอออ่ะ
สนุกไหม สนุกนะ
อะไรกัน
สนุกนะ
อะไรอะ
เดี๋ยว
อะไรอะอะไรอะ
อะไร
ยังไงเนี่ย
จะเจ๋งจ้ะจะเจ๋ง
เอ้าก็จะเจงจะจะ
อ่ะแล้ว
ขอโทษนะ
เจงจะ
เล่นที่อะไรกันเนี่ยชิบหายกูก็เอาเอาไอ้นี่ก็ว่าไม่ใช่ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเอา
เอาก็จะได้เคลียร์ไงปล่อยยิงฉุบไง
ถูก
เอาแล้วเป็นจริงไหมเนี่ย
เออเอา
ไม่จริงอะไรล่ะดูหน้าสิอะไรเนี่ย
ไม่ก็ว่าเขาทำอย่างนี้เลยแล้วเขาก็ดี
โอ้ยพอแล้วรู้เรื่องแล้ว พอแล้ว
เอาจริงใช่ไหมเฮ้ยเตะการคอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
เกิน
แล้วจังหวะพี่นาแบบ
สรุป
อยากอยาก
หน้าเสียแบบ
เออ ทุกคน
อารมณ์แบบประมาณว่า
โอ้โห เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไปตั้งกันตอนไหนก่อน
ทุกคนอันนี้พี่นาคือน่าเสียจริง
เอออารมณ์แบบพี่นาบอกอะไรของมันวะ
เออ
เออ
กูยังไม่ได้รู้เรื่องอะไร
มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยไอ้เราก็อยู่ในห้องดีๆดู แม่
อันนี้ยัง
ขวากระตุกอะวันเนี้ย
แล้วซ้ายอ่ะ
โอ้โห ซ้ายซ้ายไปถึงเท้าแล้วนี่กระตุกอะ
ที่ประจร
กล่าวว่า
โอ้โห
รองเท้า
ยาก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 
ไม่ใช่ คือโน้ตเดินมาบอกเอาแล้วไอ้โน้ตจะเชื่อกูไหมว่าเขาเลยไอ้โน้ตมันจะเชื่อกูไหมวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
น่าเสียเลยอ่ะ โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะคะ
กด subscribe ให้แอ๊คสะเด็ดกับวิชูด้วยนะคะเฮ้ย
หรอคะ
สำเร็จว่ะ
จ้าแม่เก่ง
ดูได้ดิ น่าเจือนเลย
บีแกล้งเขาใช่ไหมอ่ะแล้วเพราะอะไรถึงไปแกล้งเขา
ใช่ ก็เห็นพี่นาเขาลง TikTok ว่าเป็นทอมโสดสี่ปี
เหรอ เหรอ
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
แหมได้ทีกันเลยนะแอ็คสเลตนะ ไม่เลิกไม่ลา ไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม
ไปค่ะ
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
เออ อ่ะ
กำแพงดังถูกแทง
ด้วยเข็ม